กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกัน อี พี ที่ห้าสิบเก้าแล้วนะคะ ก็พบกับช่องบารมีพระเครื่องค่ะพี่ วันนี้มีพระมาให้เลือกชมทั้งหมดเก้าองค์เก้ารูปค่ะ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่วันนี้หนักไปทางหลวงพ่อเงินนะคะ ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ราคาหลักร้อยบอกเลยว่าราคาแตกแตนได้รับไปถูกใจพี่ๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พระทองของน้องนะคะ ตรงปกทุกรูปทุกองค์ที่ส่งให้นะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ น้องขอเสริม เก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ถ้าครั้งแรกมีการส่งแล้วยกเลิกนะคะ ครั้งต่อไปน้องขอ อ่าเขาเรียกว่าอะไร cancel credit นะคะสำหรับใครที่เคยสั่งแล้วยกเลิก น้องขอเป็นโอนอย่างเดียวนะคะสำหรับคนที่เคยสั่งแล้วยกเลิกของน้องนะคะ ไม่สะดวกด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือถ้าไม่สะดวกรับไม่ต้องเก็บเงินปลายทางค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับพี่แจ้งน้องได้เลยว่ารับ น้องจะได้ไม่ต้องส่งของให้นะพี่นะ ถ้ามา ซี เอฟ อีกน้องขอเป็นโอนเลยนะคะ พี่สำหรับอันนี้เป็นเคส by เคสนะพี่นะ เพราะว่า อืมเสียกำลังใจจังเลย เวลาส่งของให้แล้ว แล้วก็แบบพี่ยกเลิกนะ พี่ไม่สะดวกพี่คือหนูเข้าใจแหละ บางเรื่องก็ถ้าไม่สะดวกรับก็ควรที่จะแจ้งน้องตั้งแต่แรกว่า น้องพี่น้องน้องยกเลิกนะ น้องไม่ต้องส่งพี่แล้วอะไรแบบเนี้ย คือก่อนส่งก็แจ้งกันก็ได้ น้องไม่เคืองหรอก ไม่ใช่ว่าของน้องไปแล้ว แล้วก็ยกเลิกกับน้องนะพี่นะ ค่าขนส่งนะคะ พี่ต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งขาไปและขากลับนะพี่นะ เพราะว่าน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางมันบวกค่า ซี โอ ดี น้องเรียบร้อยแล้ว ทุกกล่องอ่าวันนี้นะคะมีมาให้เลือกทั้งหมดเก้าองค์เก้ารูปค่ะ เก่าๆเดิมๆ ถ้าสนใจองค์ไหนนะคะ ใครถูกตาต้องใจองค์ไหน ทักมาได้เลย โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะพี่นะ เราไปเริ่มกันที่องค์อ้อลืมแจ้งราคาค่ะพี่ องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่ <coughs> หกนะคะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่หกเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะ องค์ที่เจ็ดถึงองค์ที่เก้าเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ พี่มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรูปทุกองค์ พระตรงปกทุกองค์ทุกรูปค่ะพี่คะ ไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะพี่นะ นี่เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ อ่า รูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ ซุ้มเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านข้างขวามือน้องค่ะ ด้านข้างซ้ายมือน้องค่ะพี่ ด้านบนค่ะ ด้านล่างค่ะ อ่า ด้านหลังนะพี่นะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ น้องเปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้ อี พี ที่ห้าสิบเก้าค่ะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะ อี พี ที่ห้าสิบเก้า เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทจ้า ซี เอฟ องค์ไหนเคาะมาได้เลยนะพี่นะ เคาะมาได้เลย องค์ละแปดร้อยบาทจ้ะพี่ รับหลายองค์ราคาเราคุยกันได้นะพี่นะ อ่า น้องให้ดูใกล้ๆค่ะ อ่า <coughs> อกนูน รูปร่างลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เลย ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่สองค่ะ นี่นะคะ สมเด็จวัดไร่ขิงพิเศษสองห้าหนึ่งห้านะพี่นะ อ่า นี่เป็นตัวหนังสือนูนแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นรูปปั้นนูนออกมาแบบนี้ค่ะพี่ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทเช่นกันนะคะ นี่เลย โอ้ยเดี๋ยวน้องขอโฟกัสก่อน โอเค นี่เลยนะจ๊ะพี่ นี่เลยค่ะ น้องจะลงคลิปทุกๆวันนะคะ พี่ก็จะส่งลิงก์ให้ทางไลน์สำหรับใครที่เคยเป็นลูกค้ากันแล้วนะพี่นะ ถ้าส่งไปรบกวนใครต้องขออภัยด้วยนะพี่ ก็อยาก อยากให้พี่ๆได้ <coughs> เลือกชมบางคนแบบว่าไม่ได้เข้ามาดูใน YouTube ก็อย่างน้อยก็มีไลน์แจ้งเตือนเด้งดึงดึงดึงน้องส่งให้นะคะ มากันต่อที่องค์ที่สามค่ะพี่ <coughs> เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะพี่นะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังค่ะพี่เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อทิมนะคะ พี่เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยพระเก่าๆนะคะ ถ้าน้องวนน้องจะบอกว่าเอามาวนให้นะคะ เพราะว่าบางองค์ก็ยังปล่อยไม่ได้ แล้วก็เลยเอามาวน เพราะว่าเผื่อบางคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วถูกตาต้องใจนะคะ กราบขอบยอด กราบขอบพระคุณยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นนะคะ พี่แล้วก็ยอดวิวก็ขอบพระคุณมากๆที่พี่กดเข้ามาเลือกดูเลือกชมช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องนะพี่นะ นี่เลยน้องให้ดูใกล้ๆอ่าเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยจ้าพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่สี่ค่ะ เป็นปิดตานะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะ อ่า ด้านข้างขวามือน้องค่ะ อันนี้ก็เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า ด้านหลังค่ะ เป็นยันแบบนี้ค่ะพี่ ลงฐานค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านบนค่ะพี่ อ่า เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ องค์ที่สี่ อี พี ที่ห้าสิบเก้าค่ะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สำหรับใครที่เคยเป็นลูกค้าเก่าก็ราคาคุยกันได้นะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่ห้าค่ะพี่ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ ด้านซ้ายมือน้องค่ะ องค์นี้เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ วันนี้มีหลวงพ่อเงินมาสามองค์นะพี่นะ แต่พิมพ์คนละพิมพ์หมดเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างขวามือน้องค่ะพี่ ด้านหลังค่ะ ด้านบนค่ะ ตรงฐานค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะ จมูกตาปากนะคะ ใบหูของท่านนะคะพี่ ตรงนี้นะคะจะมีค่าแบบเขียวๆ เนี่ย ตามตรงเนี้ยจะเป็นค่าแบบเขียวๆนะพี่นะ อ่า เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ รอยยิ้มของท่านนะพี่นะ ไปกันต่อค่ะพี่เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ อ่า เป็นไก่อยู่ข้างฐานนะพี่นะ <coughs> แล้วก็พระ น้องให้ดูใกล้ๆเลย เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่คะ เปิดอยู่ที่แปดร้อยบาทเช่นกันค่ะ ด้านหลังค่ะ ตรงหัวจะเป็นนูนๆแบบนี้ นี่เลยนะจ๊ะ อี พี ที่ห้าสิบเก้านะคะ ไปกันต่อค่ะพี่ องค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดถึงองค์ที่เก้าน้องเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะพี่นะ องค์ที่เจ็ดถึงองค์ที่เก้าน้องเปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะพี่นะ นี่เลยหลวงพ่อเงินค่ะ อันนี้อีกพิมพ์หนึ่งนะพี่นะ ใครไวนะคะ รีบทักมาหาน้องโบเลย ด้านซ้ายมือน้องค่ะพี่ อ่า ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างขวาค่ะพี่ ตรงใบหูนะคะ ด้านบนตรงศีรษะท่านนะคะ บนหัวท่านนะพี่นะ จมูกปากตานะคะ เป็นรอยยิ้มที่สวยมาก สง่างามมากเลยนะพี่นะ <coughs> ด้านหลังค่ะ ตรงฐานค่ะพี่คะ ถ้า ซี เอฟ นะจ๊ะ อย่าลืมเคาะเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ อ่า องค์นี้เปิดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทค่ะพี่ องค์ที่เจ็ด อี พี ที่ห้าสิบเก้า เปิดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะพี่นะ องค์ที่เจ็ด อี พี ที่ห้าสิบเก้า นะจ๊ะ ไปกันต่อองค์ที่แปดค่ะพี่หลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พระบ้านนะคะ พี่พระบ้านเกิดน้องพระจังหวัดพิจิตรจ้า น้องโบอยู่จังหวัดพิจิตรนะคะ นี่เลย วันนี้วันหยุดน้องนะคะ พี่สามารถโทรมาได้ทั้งวันเลยนะจ๊ะ แล้วก็วันทุกวันอาทิตย์นะคะ พี่ถ้าเป็นออเดอร์หลังบ่ายโมงไปแล้ว อาจจะส่งวันจันทร์นะคะ เพราะว่า เอ่ออย่างกรณีที่พี่มาบ่ายโมงบ่ายสองอย่างเงี้ย คือน้องจะแพ็คของช่วงเช้าแล้วก็ไปส่งรอบนึงก่อน ซึ่งร้านเขาจะปิดแบบบ่ายสองครึ่งแถวบ้านเนาะวันอาทิตย์มันเงียบอะพี่ อ่านี่เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ พระบ้านๆเก่าๆเดิมๆตรงฐานค่ะ พี่เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ พี่องค์นี้นะคะ ถ้าสนใจนะ โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะพี่ ไปกันต่อที่องค์ที่เก้าของ อี พี นี้นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๊ะ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ใครรับนะคะ ซี เอฟ หรือเคาะมาได้เลยนะคะ พี่ยกหูโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องจ้า ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ถ้าพี่รับจริงรับชัวร์น้องส่งให้ได้ แต่ถ้าพี่ยกเลิกคือไม่ได้อยากให้ยกเลิกค่ะ ก็แม่ค้าก็เสียใจแล้วก็ไม่ไม่ happy กับแบบนี้เลยนะพี่นะ ถึงพี่จะเป็นคนออกค่าส่งเองนะคะสำหรับคนที่ ซี เอฟ ไปแล้ว แล้วคนที่ ซี เอฟ ต่อคือเขาอยากได้แล้วพี่หนูส่งให้พี่แล้วพอหนูทักไปหาเขาอีกคนอ่ะเขาก็แบบอ๋อพี่ ซี เอฟ กับร้านอื่นไปแล้ว เป็น feel ที่แบบสรุปหนูก็ปล่อยไม่ได้ กลายเป็นว่าองค์นั้นหนูก็ขายไม่ได้เลยนะพี่นะ อันนี้บอกกันให้เข้าใจเนาะ ใจเขาใจเราเนาะคะพี่คะ ซี เอฟ ตอนที่พี่ทักมาน้องก็ดีใจ ตอนที่พี่ปิดน้องยิ่งดีใจ แต่พอพอของส่งไปพี่บอกว่ายกเลิก อันนี้น้องแบบเสียใจมาก ร้องไห้เป็นแบบ อืม ปลอมไหม อืม ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเป็นแม่ค้าขายของก็ต้องสู้กันต่อไปเนาะพี่นะ ปิดตาองค์นี้นะคะ พี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆ อ่าน้องให้ดูใกล้ๆแล้ว ซูมให้ดูแบบสุดๆแล้วนะพี่นะ อ่า นี่ ด้านหลังค่ะพี่ เปิดอยู่ที่เก้าร้อยบาทเองนะจ๊ะ แบงค์เทามีทอนนะพี่นะ ก็วันนี้นะคะ น้องมีมาให้เลือกชมทั้งหมด เก้า องค์ เก้า รูปค่ะ ถ้าสนใจองค์ไหนอย่าลืมโทรหา ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะพี่ น้องชื่อน้องโบนะคะ สามารถโทรมาได้เลย รับสายตลอดแน่นอน confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะวันนี้วันหยุดนะพี่นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณยอดกดติดตามกดถูกใจและยอดที่เข้ามาดูกดไลค์ให้น้องทุก อี พี เลยนะพี่นะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ